กิจกรรมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็พาวิลเลียมไปวิ่งเล่นที่ park ค่ะทุกคน อากาศประมาณ สิบ องศานะคะ แต่งตัวก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะ ทุกคนต้องดูพยากรณ์อากาศด้วยนะคะว่าหนาวประมาณไหนเราจะได้ใส่เสื้อผ้าได้ถูกต้องนะคะทุกคน
Go.
Well, ah, go on, throw him up in the air.
One, two, three.
Again. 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 Throw him that high, he don't come back. Ah, go on.
Hi.
Hi.
That's the big stop now. Oh. Yeah.
Prince. Prince of Droylsden. Eh?
Slow down.
<laughs>
Keep going. Nearly. Maybe fall over this this way.
Sit. Go on, Mama. Sit. Boink, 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 boink.
Oh God.
Eight, eight.
ตอนนี้ที่อังกฤษนะคะก็อยู่ในฤดูกาล autumn นะคะ ทุกคนใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ไปที่พักไหนๆก็จะประมาณนี้เริ่มสวยแล้วค่ะทุกคนโอ้ยใบเมเปิลนะคะโอ้ยมันสวยมากค่ะทุกคนแม่ก็แบบว่าหลงรักธรรมชาติสุดๆ แล้วก็ที่สำคัญชอบพาวิลเลียมไปทำกิจกรรม outdoor นะคะ ลูกก็จะได้วิ่งเล่นแล้วก็ปลดปล่อยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสุขของลูกความสุขของแม่ค่ะทุกคน
More. Yeah. It's a dry leaf.
Wait.
อยากจะบอกว่ามาพักที่ไรคุณพ่อรอดทุกทีนะคะ ได้นั่งชิลๆอะไรเงี้ย แต่แม่ก็ต้องเล่นกับลูกนะคะ ทุกคนเพราะว่าแม่ตัวเล็กอะไรเงี้ยเออนะคะ งานแม่มาแล้วค่ะทุกคน พาเล่นเสร็จแล้วพอเวลาจะพากลับบ้านนะคะ ด้วยความที่ลูกเหนื่อยเนาะเริ่มแบบว่าถึงเวลานอนกลางวันแล้วอะไรเงี้ยเออเหนื่อยเกินไปแล้วแบบเริ่มงอแงไม่อยากจะกลับบ้านนะคะ สรุปก็ต้องพากลับไปเล่นเหมือนเดิมนะคะ พากลับมาที่พักเหมือนเดิมสักพักหนึ่งถึงจะพากลับบ้านนะคะ ที่พักนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงให้ดูด้วยนะคะทุกคน